ครับผม สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะฮะ ก็วันนี้มาพาดูนะฮะแม่วัวนะฮะก็ ลูกค้านะครับได้ทำการ ซื้อวัวของเรานะฮะก็เป็นวัวท้องใกล้คลอดนะครับก็ ตอนแรกก็กำหนดจับวันนี้ครับแต่ว่าลูกค้าก็ขอเลื่อนไป วันจันทร์ช่วงบ่ายเนื่องด้วยว่าฝนตกนะฮะก็เขากำลังทำคอกวัวนะฮะก็ยัง ช่างทำไม่ได้ฝนตกมานะฮะ แต่นี้ก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะครับก็วัวมาคลอดลูกแล้วนะฮะก่อนส่งนะครับคลอดลูกแล้วนะครับ ก็ลูกค้า ซื้อไปแล้วก็ มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะต่อยอดนะฮะแล้วก็มีกำไรแล้วก็ดีใจนะครับ ครับตัวนี้ก็ ก็ตกลงไว้ในราคาอีกราคาหนึ่งพอออกลูกมาก็ มันก็เพิ่มมูลค่าไปนะฮะเราก็ไม่ได้ไปเรียกเพิ่มอะไรก็ตามราคาที่ตกลงไว้ในวัวท้องนะฮะถึงแม้ว่าวัวมาออกลูกที่เราเป็นแม่ลูกเราก็ไม่ได้เรียกเพิ่มนะฮะก็ไปตามนั้นนะฮะแล้วก็เราก็ช่วยทำคลอดให้ตัวนี้นะครับ ก็ลูกออกมาแข็งแรงดีนะครับ เพิ่งออกเช้านี้นี่เองฮะวันเสาร์นี้นะฮะ ลูกแข็งแรงดีนะครับ แล้วที่สำคัญก็ได้ตัวเมียซะด้วยครับปีนี้คอกเราได้ตัวเมียเยอะเลยนะครับ ได้ตัวเมียด้วยนะครับ ได้ตัวเมียด้วยนะครับสีขาวจั๊วะเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์นะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ เราก็จะทำการดูแลให้อย่างดีนะครับ โอเคนะครับก็ ลูกค้าก็ได้รับข่าวดีนะครับก็วัวออกลูกที่เรา ก็ราคาเดิมนะครับไม่ได้บอกเพิ่มอะไรก็ลูกค้ามีกำไรแล้วลูกค้ามีกำไรเราก็ดีใจนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ